สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป Timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะสำหรับ สิบสอง ราศีที่กิ่งฟ้าแยกคลิปเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะ ภายใต้หัวข้อเดียวกันเลยก็คือเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้นะคะ ก็อย่างเช่นเดิมในคลิป YouTube เนี่ยเป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นขอทุกท่านดูเป็นแนวทางเป็น guideline อย่างมีสตินะคะ เพราะกิ่งฟ้าเชื่อว่าคลิปเหล่านี้นะคะ ก็อาจจะทำให้คุณเองระมัดระวังตัว หรือได้รับกำลังใจพลังงานดีๆกลับไปนะคะ แต่สุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตา ไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะอ่าแล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้า คือกิ่งฟ้าจะบอกเป็นประจำทุกคลิปว่านี่คือสไตล์หรือเอกลักษณ์ของกิ่งฟ้า คือมันเป็นตัวตนของกิ่งฟ้าจริงๆอะค่ะไม่สามารถเปลี่ยน speed ในการพูดได้นะคะอ่าฉะนั้น YouTube มันจะมีฟันเฟืองอยู่ด้านขวาบนของคุณนะคะ ถ้าคุณโอเคกับ normal speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงฟันเฟืองตัวนั้นจะเรียกว่า playback speed นะคะ หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า อยากให้เร็วขึ้น อยากให้ช้าลงปรับได้เลยนะคะ แต่โอเคกับ normal speed ให้ดูคลิปนี้ต่อต่อเนื่องได้เลย ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่าแล้วก็ขอบคุณหลาย ๆ ท่านมาก ๆ นะคะ ที่ส่งกำลังใจกันมานะคะ ตอนนี้ก็มีการดูดวงส่วนตัวนะคะจริง ๆ กิ่งฟ้ากลับมาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละแต่กลับมาแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่ค่อยมีเวลาถ้าพูดตรงๆ แต่ตอนนี้ก็มีการกลับมาดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ จากการที่ทุกท่านกรอก Google Form มาปิดไปแล้วนะคะ Google Form ถ้าเปิดใหม่เมื่อไหร่ จะค่อยรับ แต่ตอนนี้พยายามที่จะไล่คิวอยู่นะคะ ต้องขอบคุณมากๆสำหรับทุกกำลังใจ ทุกๆท่านน่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วก็ถ้าท่านใดที่อยากจะฟังคำทำนายเลย สามารถไปกดลิงก์นะคะ มันจะเป็นเขาเรียกว่า time stamp ด้านล่างใต้ description ค่ะ กดได้เลยคลิกอ่าไปฟังคำทำนายได้เลย หรือว่าอ่านที่กิ่งฟ้านาทีที่เท่าไหร่ในการเริ่มทำนายดวงก็สามารถเลื่อนไปฟังคำทำนายดวงได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากฟังต่อเนื่อง หรือว่าต้องการสนับสนุนกิ่งฟ้านะคะ ในการทำคลิปต่อไป ก็สามารถดูต่อเนื่องได้เลยนะคะ กิ่งฟ้ามาป้ายยาอย่างเช่นเดิมนะคะะต้องแจ้งก่อนนะคะว่ากิ่งฟ้าทำคลิปตรงนี้เนี่ยเป็นการกุศล คุณคลิกมาดูเนี่ยกิ่งฟ้าไม่ได้เปิด Membership ก็คือดูดูได้ฟรีได้เลยนะคะ แล้วก็กิ่งฟ้าเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็จะมีการถามว่าบางทีกิ่งฟ้าใส่เสื้ออะไร หรือว่าแต่งหน้าใช้ผลิตภัณฑ์อะไร แต่วันนี้จะมาทั้งหมด สอง อย่างนะคะ ก็คือเสื้อที่กิ่งฟ้าใส่วันนี้คือชัดมากๆเมซงนะคะอของแบรนด์เมซงคีปส์นะคะเป็นแบรนด์ดีไซเนอร์ของคนไทยนะคะ ซึ่งถ้าหลาย ๆ ท่านติดตามใน Instagram กิ่งฟ้าหรือ Facebook Fanpage หรือแม้กระทั่ง YouTube Community อ่ะกิ่งฟ้าจะมีโพสต์หรือว่าใส่แบรนด์นี้ค่อนข้างบ่อย หรือแม้กระทั่งใน YouTube ในคลิปก่อนๆอ่ะมีใส่ที่แบบถ้าเห็นหน้ากิ่งฟ้าจะมีใส่แบรนด์นี้บ่อยมากๆ คือกิ่งฟ้าซื้อเองตามเองจริง คือชอบเองจริง ๆนะคะ แล้วก็ มีวันหนึ่งโอกาสได้รู้จักกับคุณจูน เป็นเจ้าของของทาง Maison Keeps นะคะ ก็เลยมีโอกาสได้ใส่เสื้อของเขาที่เขากำลัง launch ใหม่ในออนไลน์ ห้าจุดห้า นี้นะคะ สามารถไปตามตามตะกร้าที่กิ่งฟ้าปักเอาไว้ได้เลยนะคะ เข้าไปในแอปส้มนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าแบรนด์นี้มีหลากหลายผลิตภัณฑ์มากๆเลยนะคะ แต่ตัวที่กิ่งฟ้าใส่ที่กำลังจะ launch ใน ห้าจุดห้า นี้ก็คือในเดือนพฤษภาคมวันที่ ห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยก็คือชื่อว่า The Oversize Ink Logo นะคะ Ink Logo Tee นะคะอ่ามันจะเป็นเสื้อ Oversize นะคะ นุ่มมาก นุ่มตั้งแต่รุ่นเก่าที่กิ่งฟ้าชอบใส่ยันรุ่นนี้นะคะ คือคงคุณภาพเดิมมากๆอ่าไซส์ที่กิ่งฟ้าใส่นะคะ จะเป็นไซส์ สี่สิบสี่ นะคะ จะมีใหญ่กว่านั้นอีกก็สามารถไปดูกันได้นะคะอ่าแล้วก็มีอีกสีหนึ่งนะคะที่อยากนำเหนอคือสวยมากๆนะคะอ่าตัวนี้จะเป็นสีขาวตัดสีตัวอักษรโลโก้สีดำนี่ให้ดูด้านหลัง นะคะ นี่นะคะ แต่อันนี้นะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัดกับตัวอักษรสีแดงสวยมากๆ มีความคลาสสิกมากๆ เขามีผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยนะคะ มีทั้งพวก headband นะคะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่ากิ๊บก็มีที่คาดผมก็มีaccessory ต่างๆ ก็มี เรียกว่าทั้งเสื้อผ้าเขาหรือว่า accessory ของเขาเนี่ย มันมีความคลาสสิกมากๆ คือใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ก็ไปสนับสนุนแบรนด์คนไทยกันได้เลยนะคะ อยู่ตะกร้าด้านล่าง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะนำเสนอหลายๆท่านอาจจะเห็นกิ่งฟ้าที่กิ่งฟ้าแบบนำเหนอลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็นำเหนออีกนะคะ อันนี้คือชอบมากๆนะคะเรียกว่า Aroma Teddy Diffuser นะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าน้องหมีหอม เรียกแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าน้องหมีนะคะมีกลิ่นหอมนะคะ เป็นอโรมาที่สามารถคุณห้อยไว้ทั้ง หน้ารถจะห้อยไว้ในตู้เสื้อผ้ายังได้ หรือว่าที่ไหนที่แบบทั้งความน่ารักก็ได้ได้กลิ่นหอมด้วยนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า กลิ่นนะคะ ก็จะมี Charming Spell Read Me Luck Peace of Mind Love Magic Sky Velvet นะคะ ถ้ากลิ่นที่เขาเรียกว่า calm จิตใจเราได้ดีมากๆเลยก็คือตัว Peace of Mind จะผ่อนคลายนะคะ ส่วนตัว Love Magic เนี่ยจะเป็นออกแนว Fruity Floral ก็คือเป็นกลิ่นผลไม้กับกลิ่นดอกไม้นะคะ ถ้าใครชอบหรือว่าหอมสะอาดจะเป็น Sky Velvet นะคะ ถ้าหอมแบบมีเสน่ห์เย้ายวนนะคะ ก็ตามชื่อเลยคือ Charming Spell แล้วก็หอมสดชื่นก็คือ Breathe Me Luck นะคะ คือสูดลมหายใจแล้วก็จะนำพาความโชคดีมาให้ นั่นประมาณนี้นะคะ เห็นไหมน่ารักจมูกสมีมากเลยเห็นไหมตัวนี้น่ารักเป็นพิเศษและกิ่งฟ้าชอบตัวนี้เอ๊สีชมพูมุมิมากนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่แนะนำนะคะก็คือตัว Hobby Keychain นะคะ จริงๆเขามีคู่ของเขาแต่คู่ของเขาอยู่ไหนนะคะ คู่ของเขาอยู่นี่ค่ะ <laughs> กิ่งฟ้าห้อยเป็นตัวผู้หญิงนะคะ นี่นะห้อยจริงเองจริงๆ ถ้าใครติดตาม story ใน ไอ จี หรือ Facebook Fanpage ของกิ่งฟ้าเนี่ยกิ่งฟ้าลงบ่อยมากๆ แล้วก็ถือเองจริงๆ ถ้าเจอกิ่งฟ้าตามห้างหรือตามที่ไหนก็ได้ก็ตามแต่ทักกิ่งฟ้าได้ ก็จะเห็นกิ่งฟ้าใช้กระเป๋าใบนี้นะคะ <laughs> แล้วก็เนี่ยมีเห็นไหมเนี่ย hobby keychain นะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบก็สามารถไปตามตามตะกร้าที่กิ่งฟ้าปักหมุดเอาไว้ได้เลยนะคะ นี่ น่ารักนะคะ โอเค ก็มีบางคอมเมนต์นะคะ ก็จะบอกว่าจะมาดูดวงหรือขายของนะคะ ในบางคลิปนะคะที่เห็นขึ้นมากิ่งฟ้าก็บอกเลยว่าทำทั้งสองอย่างค่ะ เพราะว่ากิ่งฟ้าเชื่อว่าการสนับสนุนให้คนอื่นทำมาหากินเป็นเรื่องที่ดี เพราะกิ่งฟ้าก็ยินดีสนับสนุนทุกท่านในการทำมาหากิน กิ่งฟ้ามองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าไม่ได้ปล่อยให้ตัวเราเองว่างนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้กิ่งฟ้ามองว่าถ้าเราทำมาหากินอย่างสุจริตไม่ได้ทำผิดศีลธรรมผิดกฎหมายกิ่งฟ้ามองว่าเป็นเรื่องดีทั้งหมดนะคะ ก็ขอสนับสนุนทุกท่านที่ทำมาหากินอย่างสุจริตสู้ชีวิตไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่สนับสนุนถูกแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆจากใจจริงนะคะ ก็ถ้าใครอยากฟังคำทำนายนะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะทำนายจากไพ่พี่เนตรแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่า คือแล้วแต่ไพ่จะบอกนะ Prosperities Joy Embrace Perseverance Eight of Pentacles Justice Four of Cups Ten of Pentacles Ace of Wands Seven of Wands Three of Wands King of Wands Seven of Pentacles Seven of Cups Nine of Wands The Empress โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไร อันดับแรก ไพ่จะขึ้นชัดเจนในเรื่องความมั่งคั่ง ความมั่นคง ความร่ำรวยได้ด้วยนะคะ แต่ถ้ากิ่งฟ้าบอกคุณจะรวย คุณจะมั่งคั่ง คุณจะมีดีเข้ามาหาตัว แต่ถ้าคุณไม่ขยันหมั่นเพียร ไม่ได้ไม่ได้ปฏิบัติดี อ่า แล้วก็เราเองเหมือนแบบไม่ได้มีความตั้งใจอ่ะ มันก็สำเร็จได้ยาก แต่ต้องบอกตรงๆว่าสำหรับชาวราศีกรกฎช่วงนี้ฟ้าเปิดดวงเปิดทางให้กับคุณ ฉะนั้นลงมือทำ ตั้งใจเพียรพยายาม คุณมีโอกาสจะประสบผลสำเร็จตามที่คุณปรารถนาเอาไว้ คุณมีโอกาสที่จะมีอำนาจบารมีที่เพิ่มพูนมากขึ้นกว่าเดิมด้วย มีความมั่นคงด้วย นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีหรือสิ่งดีๆ บางท่านอาจจะมีงานมงคล มีงานมงคลแบบในเชิงไปร่วมงานก็ได้ หรือมีเอง หรือว่ามีงานบุญหรือไปร่วมงานบุญก็ได้ มันเหมือนมีความสิริมงคลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั่นเอง ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะ คุณจะได้รับการสนับสนุนได้รับการต้อนรับอย่างดีนะคะอ่าแล้วก็มันอาจจะมีงานวิ่งเข้าชนเยอะนิดนึง ฉะนั้นแบ่งเวลาให้ชัดเจนหน่อยละกันนะคะ multitasking สุดมากช่วงนี้เลยบอกว่าทำหลากหลายเรื่องมากๆเลย บางคนบอกว่าอาจจะมีอาชีพเดียว แต่อาจจะต้องมา มีอะไรที่อาจจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของตัวเอง เรื่องครอบครัวอะไรก็ว่ากันไป คือมันมีหลากหลายอย่างที่เราจะต้องจัดการต้องวางแผนดีๆเท่านั้นเอง มันจะได้แบบว่าไม่สเปะสปะเนาะอ่ะเหมือนวางแผนวางแผนดีๆในทุกๆด้านในแต่ละวันนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับผลประโยชน์สูงสุดในหลายๆด้าน กิ่งฟ้าเลยบอกว่าเรื่องเงินของคุณขึ้น ดวงมันขึ้นมากๆ แล้วก็ ช่วงนี้บางท่านอาจจะแบบว่าถ้าสมมติคุณจะลงทุนทำอะไรลงทุนได้ แต่ก็ต้องรอบคอบอะคือดูดีๆแล้วกันอะไรที่เป็นความเสี่ยงก็ระมัดระวังหน่อย แล้วก็รวมถึงช่วงนี้บางท่านอาจจะได้ของล้ำค่าของมีค่าบางสิ่งบางอย่างที่มันสมควรที่จะเป็นของเราอะเหมือนเราต้องได้มันมา หรือว่าเราอาจจะซื้อมาด้วยความน้ำพักน้ำแรงของเราด้วยความสามารถของเรา หรือว่าเราเองอาจจะได้มาจากผู้อื่นก็เป็นได้นะคะ เหมือนเป็นความโชคดีที่เขามอบให้กับเรา แต่จริงๆคำว่าของล้ำค่าของมีค่าเนี่ยหรือผลประโยชน์ต่างๆที่คุณได้รับมันสามารถเป็นคำว่าตำแหน่งการงานหรืออาจจะเป็นสิ่งของจริงๆก็ได้ หรือบางคนอาจจะแบบได้บุตรได้ลูกนะคะ หรือได้รับสรรพสัตว์เลี้ยงมานะเป็นได้หมดมันเหมือนกับว่า ได้บางสิ่งบางอย่างที่มันเอามาต่อยอดได้เป็นโอกาสให้กับตัวคุณเอง หรือทำให้ตัวเราเองมีความสุขที่ได้สิ่งนั้นมา ก็ถือว่าเป็นของขวัญ ดีๆที่คุณจะได้มานั่นเองนะคะ แต่มันก็จะมีคำเตือนว่าอย่าให้ใครมาหักหลังมาหลอกลวงเราได้ จะลงทุนทำธุรกิจอะไรต้องมีสัญญาให้ถูกต้องตามกฎหมาย ต้องมีความรอบคอบวางแผนดีๆ แล้วก็อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร อะไรที่มันเรื่องเงินเรื่องทองค่ะ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องให้ใครหยิบยืมตังค์หรอกค่ะ อาจจะไม่ได้คืนหรือได้คืนยากมากๆ แต่ถ้าในกรณีบางคนบอกว่า มันจำเป็นต้องให้ อ่าให้ได้แต่ก็เหมือนให้เหมือนประหนึ่งทำบุญอะคือไม่ได้คืนนะคะนี่คือคือบอกไว้ก่อนนะเลยบอกว่าอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ถ้าไม่จำเป็น แต่บางคนบอกอาจารย์คะหนูก็ไม่ได้มีมากให้หยิบยืมตังค์เป็นข้อดีเป็นข้อดี <laughs> ประมาณนี้นะอ่ะแล้วจะบอกว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหรือมี option หรือมันมีแบบอะไรบางอย่างที่เราต้อง make a decision คือมันเหมือนต้องมีเรื่องต้องตัดสินใจมากๆ มีเรื่องที่ต้องคิดมีเรื่องที่จะแบบ เอ๊ะ ฉันจะไปซ้ายไปขวาเดินหน้าถอยหลัง คือมันมีอะไรบางอย่างที่มันครุ่นคิดอยู่ในหัวเหมือนกัน ว่าจะเอายังไงดีวะ อะไรเงี้ย มันจะมีอารมณ์แบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวก็ตัดสินใจได้ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าอยู่ดีโอกาสหรือความโชคดีมันเข้ามาหาตัวเรา แต่เราก็ต้องพยายามด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย จะรอให้ความโชคดีวิ่งเข้าหาตัวเราเองเดียวมันไม่ได้ มันแบบคนละครึ่งทางละกันนะคะ แล้วก็มีคำเตือนว่า ช่วงนี้บางทีคุณอาจจะตั้งใจทำอะไรบางอย่างมากๆเกินไปมันทำให้เครียดง่ายหรือปวดหัวง่ายระวังนิดนึงตรงจุดนี้นะคะแต่มันห้ามกันไม่ได้นะบางทีความเครียดแต่ก็อย่ามากเกินไปละกันนะคะพยายามปล่อยวางในบางเรื่องที่มันไม่จำเป็นมันอาจจะพูดง่ายทำยากนะคำว่าปล่อยวางกิ่งฟ้าบอกเสมอแต่กิ่งฟ้ามองว่าถ้าเราไม่เริ่มในการฝึกจิตในการปล่อยวางในบางเรื่องมันจะกลายเป็นว่ามันสะสมสะสมสะสมความเครียดกลายเป็นว่ามันมันเป็นภูเขาแล้วเราเอาออกยากมากๆนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าไม่มีใครแก้ไขคุณได้นอกจากตัวคุณเองจงตั้งสตินะคะเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเอง แล้วก็ไพ่ขึ้นว่าอย่าอย่าอีโก้สูงเมื่อไหร่ที่เราอีโก้สูงคุณจบทันทีนะคะ ถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตน <coughs> ทำตัวปกติกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่ามีแต่คนเมตตาเราแล้วทำอะไรก็ราบรื่นราบเรียบคือบางทีความเก่งของเรามันชายออกมาเองมันจะมันจะเปล่งประกายออร่ามันจะออกมาเองไม่ต้องไปไม่ต้องไปโอ้อวดไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นปล่อยตัวธรรมดาธรรมชาติเดี๋ยวมันจะออร่าของมันมันออกเองนะคะไพ่ก็เลยขึ้นเตือนว่าอย่าอีโก้สูงแล้วก็ระวังในเรื่องอการมีปัญหากับบางบุคคลไม่ใช่ทุกคนนะบางบุคคลจากการไม่เข้าใจกันหรือว่าความคิดไม่ลงรอยกันนะคะแต่ถามว่ามันแก้ไขได้ไหมได้ถ้ามีสติในการพูดคุยนั่นแหละแค่นั้นเลยนะคะแล้วก็บางท่านเนี่ยจะมีการเดินทางหรือว่ามีการขยับขยายมีการก้าวกระโดดในชีวิตหรือทำอะไรใหม่ๆก็เป็นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ไพ่ขึ้นว่าแบบมั่นคงนะอุดมสมบูรณ์ไพ่ขึ้นดีมากอะไม่ต้องพูดเยอะเอาจริงๆอ่ะอีกหนึ่งอย่างบางท่านนะคะ <coughs> มีโอกาสที่จะอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือแต่งงานมั่นหมายก็เป็นได้หรืออาจจะเจอคู่ชีวิตเจอคนที่ใช่ถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะคะอาจจะมีคนที่ รอคอยเข้ามาในชีวิตหรือคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตก็ได้แต่เราเองก็ต้องไม่ปิดกั้นตัวเองด้วยนะคะหรือว่าต้องไปเจอสังคมเจอคนใหม่ๆด้วยแต่ถ้าเรากำลังคบกับใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะอาจจะแปลว่ากำลังสร้างอนาคตไปอีกขั้นหนึ่งมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะถ้าไม่ทะเลาะกันซะก่อนนะอ่าเพราะไพ่บางทีอ่ะมันจะขึ้นว่าบางทีลิ้นกับฟันมันกระทบกระทั่งบ้างแต่ไม่หนักหนานะคะอ่าแล้วก็ไพ่จะบอกว่าในเรื่องของคำว่าคนที่กำลังตัดสินใจในเรื่องความรักหรือว่าความรักไม่ชัดเจนมันมีไพ่มันขึ้น choice อะค่ะการตัดสินใจการเลือกอยู่นะคะหรือว่ารักที่ยังเผื่อเลือกอยู่ประมาณหนึ่งนะคะที่มันจะขึ้นมานะอ่าแล้วไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้นะแสดงศักยภาพให้เต็มที่คือปล่อยปล่อยของให้เต็มที่เลยปล่อยความสามารถทำอะไรทำให้เต็มที่เพราะว่าช่วงนี้ มันมองอีกมุมนึงให้เห็นภาพง่ายๆบางคนกำลัง อยู่ในช่วง probation คือกำลังทดลองงานอยู่อะค่ะคุณต้องปล่อยของให้เต็มที่พยายามให้เต็มที่ทำให้เขาเห็นอันนี้อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆหรือว่าช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีผลงานอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันสำเร็จนะมันเหมือนกับว่าเราต้องลงมือทำผลงานของคุณจะโดดเด่นขึ้นมามากๆนะคะอ่าฉะนั้นเลยบอกว่าทำให้เต็มที่ลงมือทำประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะไพ่ขึ้นความสำเร็จมาตั้งแต่ต้นโอ้แล้วไพ่ขึ้นดีไพ่ขึ้นสง่าผ่าเผยออร่าหรือว่าความสามารถของเรามันชายออกมานะคะมันเหมือนแบบ เม็ดเพชรที่มันแบบ shine bright like a diamond คือเพชรที่มันเปล่งประกายออกมา อุ้ยตายพูดดูเวอร์มากแต่ไพ่มันขึ้นแบบนั้นกิ่งฟ้าเลยพูดตามนั้นนะคะ ช่วงนี้ถ้าอะไรที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็โดดเด่นเหมือนกันนะคะ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าช่วงนี้เนี่ยคือคุณควรที่จะอยู่กับธรรมชาติเยอะๆหน่อย ถ้าสมมติต้องการพักผ่อนแบบว่านั่งสมาธิแต่อันนี้ถ้าถ้ามีโอกาสนะ ที่แบบสมมติบางคนมีมีบริเวณหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าที่แบบบางคนถ้าอยู่คอนโดก็สวนกลาง หรือว่า เรามีบ้านมีแบบสวนเล็กๆอะไรเงี้ยออกไปอยู่กับธรรมชาติ ควรมีปลูกต้นไม้ แต่ต้องดูแลต้นไม้ให้ดี ไม่ใช่ว่าปล่อยเหี่ยวเฉาเดี๋ยวฮวงจุ้ยไม่ดีนะคะ พยายามแบบว่าดูแลนิดนึง คือไพ่มันเหมือนกับว่าเราควรที่จะอยู่กับธรรมชาติบ้าง หรือว่าถ้าจะไปเที่ยวพักผ่อนอะไร ไปเติมพลังงานจากธรรมชาติจะช่วยได้เยอะ ไปเที่ยวทะเล เที่ยวภูเขาอะไรเงี้ย หรือว่าไปพักผ่อนอะไรที่เป็นแบบที่ธรรมชาตินิดนึง น้ำตกทะเลแบบที่มีเสียงแบบน้ำตกจะยิ่งดี มันเหมือนเป็นเพิ่มพลังให้กับตัวคุณในทางที่ดี และไพ่ขึ้นความพยายามจะเป็นผลอย่างที่กิ่งฟ้าบอกไงสำเร็จ แต่ต้องลงมือทำแล้วดีด้วย จะยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม อาจจะมีการปรับตำแหน่งขึ้น ได้โอกาสใหม่ๆที่ดี เลิศเวอร์มากขึ้นกว่าเดิม และหมั่นนั่งสมาธิ อุไพ่ขึ้นดีหมดทุกอย่างเลยอะเลิศ เนี่ยคือการนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ ห้าถึงเก้า นาทีจะดีสำหรับตัวคุณมากๆ ใครทำคนนั้นได้ นั่งสมาธิในมุมของกิ่งฟ้านะอ่าแล้วแต่คนนะ บางคนบอกสวดมนต์สำคัญ แต่กิ่งฟ้ามองว่าสำคัญทั้งสองอย่างแหละ แต่การนั่งสมาธิอ่ะสำคัญอันดับหนึ่งสำหรับกิ่งฟ้านะคะ หรือหากิจกรรมอื่นทำให้กับให้ให้มีสมาธิก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นการ social detox กิ่งฟ้าถึงบอกว่าไปคืนสู่ธรรมชาติ เราอยู่กับธรรมชาติมันจะช่วยได้เยอะ แล้วก็นั่งสมาธิทำสมาธิสละเวลาสักครึ่งชั่วโมงสวดมนต์ทำสมาธิจะช่วยได้ดีมากๆนะคะบทสวดมนต์บททั่วไปที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description น่ะถ้าคุณสวดทุกวันน่ะมันไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรอกนั่งสมาธิก็ประมาณสัก ห้าถึงเก้า นาทีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎจะดีมากกว่าที่คุณคิดเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในใบสรุปนะคะอุไพ่ขึ้นพระแม่รัศมีอู้หูนี่ขึ้นเรื่องเงินไม่พอเงินทองดีเห็นไหมขึ้นตั้งแต่ต้นเหมือนเขามาย้ำเตือนคือใบสรุปแล้วไพ่ขึ้นครอบครัว หรือบางคนอาจจะเข้าใจกับครอบครัวมากยิ่งขึ้น ครอบครัวสามารถเป็นคำว่าคนที่มีพระคุณบางคนเป็นพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมหรือว่าครอบครัวในฝั่งของเรา หรือเป็นครอบครัวในเชิงคำว่าสร้างครอบครัวมีบุตรมีลูกหรือว่า แต่งงานอย่างเงี้ยไม่ว่าคุณเป็นชายหญิงหรือ แอล จี บี ที คิว กิ่งฟ้าบอกเสมอดูได้หมดนะคะฉะนั้นมันเป็นลักษณะของคำว่า ช่วงเนี้ยเข้าใจกันดีเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันดีนะคะะประมาณนี้นะแล้วก็ไพ่ก็บอกอีกว่าพระหนุมานถ้ามันเกิดปัญหาหรือมีปัญหาอะไรก็มักที่จะมีคนช่วยเหลือแต่เอาจริงๆนะความรักคุณมีโอกาสเจอคู่ที่ใช่จริงๆอะเจอคนที่ใช่มีโอกาสสูงมากๆมีเจอมีโอกาสที่จะเจอความรักที่เหมือนเป็นรักครั้งสุดท้ายอะค่ะเหมือนเปรียบเปรยว่าเจอคู่ที่เหมาะสมที่ศีลเสมอกันเข้ามาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าจะมีคู่เนี่ยจริงๆแล้วสำหรับคนโสดจริงๆต้องมี connection หรืออาจจะแปลว่ามีคนแนะนำให้รู้จักมีคำว่าพ่อสื่อแม่สื่อหรือเข้าสังคมมันต้องเจอลักษณะนี้นะคะหรือมีจุดตรงกลางทำให้คนทั้งสองคนมาเจอกันอะไรเงี้ยถามว่าแอปพลิเคชันได้ไหมก็ได้อยู่แต่ ถ้าแบบมี connection เป็นแบบในเชิงแบบมีตัวเป็นตนจริงอะไรเงี้ยดีกว่าเนาะแต่ถ้าเจอในสื่อออนไลน์ดูคนดีๆแล้วกันต้องระวังนิดนึงด้วยนะคะแต่ไพ่ขึ้นว่าถ้ามีปัญหาอะไรหรืออุปสรรคอะไรเดี๋ยวมันก็เหมือนแบบมีคนช่วยเหลือทำให้หลุดพ้นจากปัญหาตรงจุดนั้นแหละนะคะแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะพระแม่กาลีคือปัญหาปัดเป่าทุกอย่างปัดเป่าไปหมดเลยนะคะไพ่ขึ้นดีมากๆนะคะแต่มันก็จะมีคำเตือนอย่างที่กิ่งฟ้าบอกอย่าทำอะไรผิดศีลธรรม แล้วก็อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งอย่าอย่าแบบเขาเรียกว่าไงใช้อารมณ์ในการตัดสินทุกอย่าง มันจะแย่กว่าเดิมไม่มีอะไรดีนะคะ อ๋ออีกเพิ่มอีกหนึ่งอย่างบางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะเหมือนพลังงานมันขึ้นอะไรขึ้นความผูกพันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะสายใยรักผูกพันหรือว่าเจอคนที่เคยรู้จักกันได้กลับมาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้แต่ในเรื่องการทำบุญอีกหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าแนะนำคือบริจาคเลือดถ้าคุณบริจาคเลือดไม่ได้ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุก็ได้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้โรงพยาบาลฐานผ่านศึกก็ได้หรือโรงพยาบาลอื่นๆก็ได้นะคะแต่เน้นเป็นเกี่ยวกับเรื่องถ้าไม่บริจาคก็ไม่บริจาคเลือดก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอกคืออุปกรณ์การแพทย์เกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายก็คือเกี่ยวกับโรงพยาบาลทั้งหมดอะค่ะจะยิ่งดีต่อตัวเราใครทำคนนั้นก็ได้นะคะอนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านอย่าลืมนะคะทำสิ่งที่ดีแล้วกิ่งฟ้าเชื่อว่าสิ่งดีๆมันจะย้อนกลับเข้ามาหาตัวคุณเองขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆอย่าลืมส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยนะคะจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องหาอาจารย์กิ่งฟ้านะคะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณปุ่มรูปหัวใจด้านล่างได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนกันอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนกิ่งฟ้าคือ Product กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube คือเป็นตะกร้าสามารถไปกด Product ต่างๆในการซื้อตะกร้าของกิ่งฟ้าได้กิ่งฟ้าจะได้ค่าคอมมิชชั่นเล็กๆหรือค่าขนมเล็กๆในการต่อยอดทำคลิปให้กับทุกท่านได้ดูต่อไปนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ